หลับตาเบาๆพอสบายสบาหลับตาเบาเบาพอสบายบายผ่อ,อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะปรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ทำจางเราเนะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริรบสุทธิ์พองใสไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลด ให้ปล่อยให้วาให้คลายความบูกพันจากทุกสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆนมนมที่โสนกลางกายฐานที่เจ็ด ซึงอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ยในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือจำง่ายๆไว้อยู่ในบริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ให้รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆโดยตรึกนึกถึงดวงใสอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสอย่างเบาๆสบายๆ ใจเย็นเย็นหรือจะตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆใจจุดใจกลางองค์พระแก้วใสๆอย่างเบาๆสบายๆก็ได้นะจ๊ะหรือจะไม่นึกอะไรเลย เพราะว่าท่านนึกเป็นภาพแล้วเนี่ยเราอดที่จะไปบีบไปเค้นภาพทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจอยากวางใจหยุดนิ่งเฉยๆก็ได้ให้ใจหยุดในหยุดนิ่ง ในนิ่งลงไปอย่างสบายสมัยพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอระหังสัมมาอรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรังเนี่ยเราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสใจจะจนในกลางดวงใสใสหรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใสใจจะจนในกลางองค์พระใสใส อย่างเบาบๆสบายๆให้ต่อเนื่องกันไปจนกว่าใจจะหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาสัมมาอรหังไปเองคือเราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไปจากหยุดใจนิ่งเฉยๆ แต่ว่ามันได้ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ต้องประคองใจกันไปอย่างนี้เพื่อใใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เราะว่าเป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอสุะหรือความทุกข์ทั้งปวงได้อย่างน้อยก็เข้าถึงความสุขภายใน สุขที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาณอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตศูนกลางกายฐานที่เจ็ดนี้นี่เป็นตำแหน่งเดียวกันครับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับประสงค์ไถพระองค์ไม่ทวนเมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ยใจก็จะมาหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละหยุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทยญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อท่านนำมาถ่ายทอดอบรมสั่งสอนในพระสาวกพระสาวกก็ทำตามได้นำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้และเมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วใจจะ กลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงดีแล้วก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงทำลอ,อยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางกับนนาพระจันทร์ในคืนมันเป็นอย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันเลยยิ่งกว่าน,นั้นแต่จะใสเหมือนน้ำบ้างเหมือนกระจกบางเหมือนเพชรบางเลยยิ่งกว่านั้นบ้าง แล้แต่ตามกำลังบาร,รมีที่ไม่เท่ากันแล้วในที่สุดก็ได้บรรลุมรคน,นิพรา์เป็นปรญยาในการตัตรลุธรรมของพระสมมาทิฏิเจ้าเท่้งมีมากมม้ขายกองทีเดียวนับไม่ถ้วนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตำแหน่งฐานที่เจ็ดนี้จึงสำคัญมาก ซึ่งพยามานีบดบังเอาไว้ไม่ให้เราได้มารู้มาเห็นมาเข้าใจแล้วมาหยุดนิ่งตรงนี้บทบังเอาไว้จนกระทั่งเราไม่รู้ไม่รู้จักตำแหน่งนี้เลย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทำให้เราดับทุกข์ได้ที่ทั้งพยาม,มาอยังดึงใจของเราหลุดออกจากฐานที่เจ็ดแล้วตรึงไปติดกับรูปเสียงกิรลดสัมผัสธรรมลมแล้วก็เอากดแห่งกรรมมังคับเอาไว้ดึงหลุดเอาไว้ จากตำแหน่งผู้รู้ใจก็จะวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านั้นที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เนิ่นดจะต่อการบรรลุมรรคผลที่ผ่านแลาจึงดำเนินชีวิตผิดพลาดตลอดเวลาที่ผ่านมา แต่ความไม่รู้ของเรานี่แหละเพราะใจหลุดจากตำแหน่งของผู้รูู้กษกลางกายฐานที่เจ็ดจนกระทั่งมีการมาเกิดขึ้นของประสัมมาสมุทติจาวนั่นแหละการทางสละชีวิตจนพบตำแหน่งนี้โดยบารมีธรรมถึงสามสิบทัศ เป็นเปลี่ยนปริบูรณ์แล้วจึงพบตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของเล็กๆน้นอยไม่ใช่เรื่องเล็กเลยในการที่เราได้รู้จักฐานที่เจ็ดตรงนี้ตั้งถือว่าเป็นบุญของเราทีเดียวจะ่เด้เกิดมาในยุคนี้มาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เราเดบุหลวงปู่พระผู้ปราบมานสละชีวิตค้นพบสิ่งนี้กลับคืนมาใหม่และนำมาถ่ายทอดจนกระทั่งถึงเรานี่แหละเราจึงรู้จักสูนกลางกายฐานที่เจ็ดเพราะฉะนั้นนี่พึงหวงแหน ตำแหน่งตรงนี้เอาไว้ดีใหญ่ยยใจหลุดจากตำแหน่งตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหลุดจากตำแหน่งนี้ใจก็จะมีแต่ความทุกข์พอหลุดจากตำแหน่งความสุขหลุดจากตำแหน่งนี้ก็กลายเป็นผู้ม่รู้อะไรตั้งไอยู่ในตำแหน่งนี้ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆไอ้จำนอน ทำทุกวันโดยไม่มีกอแม่ข้ออ้างเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นฝึกไปทุกวันให้ใจหยุดนิ่งให้ได้หยุดแรกนี่สำคัญมากทำให้เป็นอย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย ให้ใจใสใสใจเย็นเย็นให้เราได้มีประสบการณ์ภายในรู้จักคำว่าตกศูนย์ตกศูนย์มันมีอาการอย่างไรแล้วทำดวงแรกที่ปรากฏที่เรียกว่าประตมมักหรือ ดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานนมีลักษณะเป็นอย่างไรมีสภาวะธรรมเป็นอย่างไรเนี่ยต้องทำตรงนี้ให้ํำนาญให้รู้จักทำซ้ำๆอย่างช้าๆชัดๆ ซ้ำแล้วซ้ำเราจะชา,ช,าชัดชัดอย่างเบาเบาสบายสบายแต่เราได้ครอบครองศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ครอบครองดวงวัมมมมักได้ดวงธรรมต่างๆมันก็ง่ายแล้ว ว่าจะเป็นดวงศีสมาธิปัญญาวิมุติวิมุติญาณทัศนะที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆนั้นเนี่ยก็จะปรากฏเกิดขึ้นให้เราได้รู้ได้เห็นได้เป็นได้มีสภาวะทำอย่างนั้นรู้จักอย่างแจ่มแจ้งแล้วทำไมเรียกว่าศีเรียกว่าดวงสมมธิเรียกว่าดวงปัญญา ดวงไวมุตด,ดวงไวมุติญาณทัศน,นะก็จะแจ่มแจ้งไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับหยุดแรกเตาเราวางใจเป็นให้ความสำคัญกับตรงนี้นะไม่ให,หลุดจากตำแหน่งนี้เลยแม้เราจะหลุดจากตำแหน่งอื่นมาแล้กวก็าตามทางโลกแต่ตำแหน่งนี้เราคอยเราอยู่ หลุดไม่ได้หลุดแล้วก็กลายเป็นผู้ไม่รู้หลุดก็เป็นผู้ที่มีแต่ความทุกข์ทรมารชีวิตจิตกจ็จะไม่บองใสไม่บริสุทธิ์เต็มที่ทำดวงนี้ดวงแรกนีสำคัญมาก เราทำจนชำนาญในคล่องแล้วเราจะเข้าใจครับว่าไม่ได้เห็นทำเมื่นั้นเห็นพระตถาคกเจ้าคือวันใดที่เราเข้าถึงปฐมมรรคทำดวงนี้แล้วหยุดนิ่งเคลื่อยไปไปต้องทำาระไรีนอกเหนือจากนี้เนยให้ใจเย,ยิดในหยุดนิ่งในนิ่ง ในกลางของกลางดวงวัตถุมมคกนิ่งอย่างใจเย็นเย็นใจใสใสชาชาชัดๆพอถูกส่วนนี่ต้องให้รู้จักคำว่าถูกส่วนเป็นอย่างไรถูกส่วนพระธรรมถูกต้อง ถูกวิธีการล้วก็จะค่อยๆเคลื่อนข้าไปข้างในและก็เห็นไปตามลำดับเห็นดงธรรมในดงธรรมเห็นกายในกายจนกระทั่งไปถึงกายของพระตถาคตเจา้าคือพระธรรมกายที่อยู่ในตัว เป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นสรณะที่แท้จริงของเราเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรามีลักษณะสวยงามมากเกศด,ดอกบัวตูมอริยบทสมาธิได้ลักษณะมหาบุุษครบถ้วนทุกประการ นั่งอยู่บนแผ่นชากลมแบนใสๆหันหน้าออกไปทางเดียวกััวของเรานั่นแหละพระตถาคตเจ้าที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวของเราเหมือนพระตถาคตเจ้าที่อยู่ในกายของพระมหาบุรุษหรือพระสัมมาสมุจักเรา ก็ยธ ame an <emen> รทมเช่นเดียวกันแต่ท่านเป็นกายธรรมรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ลักษณะอันาตาขามเหมือนกันต่างแต่ขนาดความบริสุทธิ์ความใสที่แตกต่างจากกันไปเพราะนัมื่อใดเห็นธรรมก็จะเห็นพระตถาคตเจ้าแล้วก็จะเข้าใจคำว่าพระตถาคตเจ้าเพิ่มขึ้น ชีวิตของโลกมายาจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานดิจ็ดเราจะเข้าถึงชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งเป็นสัจธรรมคือสิ่งที่เป็นจริงๆเป็นชีวิตอยู่ภายใน ชีวิตภายนอกเป็นชีวิตของโลกมายาเป็นสิ่งที่ไม่จริงไม่จังอะไรไม่มีสาระแกนสารอะไรทังนั้นนะเพราะนั้นความไม่รู้จริงอันใดจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดนิ่งความสิ้นสุดของโลกมายาก็เมื่อใจหยุดนิ่งอยุดติดูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ และความจริงก็ปรากฏที่เราสัจธรรมคือความรู้ที่เป็นจริงก็ปรากฏปรากฏเกิดขึ้นหมื่แสงสว่างเกิดจากใจหยุดนิ่งทำให้เห็นภาพภายในดังกล่าวนั่นแหละพร้อมทั้งความแจ่มแจ้ง เรื่องราวความจริงของชีวิตก็จะปรากฏเกิดขึ้นมาจากภายในเมื่อใจหยุดนิ่งเพราะนั้นใจหยุดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่พระเดชพุหลองปู่พระพุทปราบมานะท่านเทศย้ำหยุดเสม,มอว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้แจ่มแจ้งทั้งเรื่องทางโลกและทางธรรมทำให้แจ่มแจ้งเหมือนเราดึงของออกจากที่มืดมากลางแจ้งก็จะเห็นชัดเจนว่ามันคืออะไรใจหยุดนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวชีวิตคือการเข้ากลาง กลางใจที่หยุดนิ่งนั้นเลยไปจะพ้นจกากการเป็นบาปเป็นท่าพยายามมาที่เขาเอากิเลสอาสวะมาบังคับวัญจาให้เาตกเป็นบาปเป็นทาาของเขามาคับให้เรากระทำทางกายวาจจาใจด้วยความไม่รู้แล้วก็เอาวิบากกรรม มาบังคับซ้ำไปอีกอีกทั้งเอาถาดผิดาดบังไม่ให้รู้เรื่องราวสิ่งเหล่านี้ด้วยเราจึงต้องเสียเวลาในการเวียนว่ายตาเกิดนับพบนับพาไม่ทวนเกิดด้วยความไม่รู้นี่เป็นอันตรายอย่างยิ่งชีวิตจะวนเวียน วนเวียนอยู่ในภพทั้งสามคติทั้งสองคือสุคติกับทุคติวนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นโมมีการมานเิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสิ่งเหล่านี้ต้องหมดไป จะการทําตามคำสอนของพระองค์คำสั่งสอนท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวนิ่งนิ่งนุมนุ่ม,ม,มเครื่อยไปเลยอย่างสบายสบายเอาตรงนี้ให้ได้สะกอ่อนให้รู้จักว่าใจหยุดนิ่งเนี่ยมันเป็นอย่างไร ตกสูยนเป็นอย่างไรทำดวงแรก,กับเป็นอย่างไรความบริสุทธิ์เป็นดวงใสๆถูกส่วนเป็นอย่างไรทำความรู้จักตรงนี้ให้ดีให้แจ่มแจง้งเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ แล้วก็ฝึกใจให้หยุดนิ่งนุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆใจใสๆใ,ใจเย็นๆใ,ใจใสๆใจเย็นเยน็นประคองใจให้หยุดนิ่งเรียกว่าเดมภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมาอระหังสัมมาอระหังสัมมาอระหังเลื่อยไปนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ